สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุคนนะครับ โอ้ยช่วงนี้ก็เป็นฤดูแล้งเนาะ ฝนก็บ่ค่อยห้ำมาพ่อหญ้าได้ปงให้ควายได้เลี้ยมได้แหนนี่ล่ะ โอ้ยแห้งก็แห้งคักโพดคันธรรมดานั่นก็ แหนหญ้าไปแล้วก็สลับเฟืองไปนำก็ไคอยู่ดอกล่ะสืบมือสืบเว้นไปซ้ำฝน มาห้ำมาห้วยให้หญ้าปงแต่ว่าปีนี้ ผลพ่วงมาคือน้ำท่วมปีกายนี่ก็เฮ็ดมีผลกระทบคือให้เฟืองบ่ได้เฟืองมันเปียก เฟืองสีเขาออกแล้วก็เป็นเฟืองเปียกเฟืองหมู่อัดก้อนก็อัดได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่กินเพราะว่ามันเปียก ไงทวนทวนขึ้นมันหมู่ <laughs> บาดนี้ เมื่อมันบ่มีเฟืองกินนี่ก็ห่วยต้องเอาหาแนวอื่นทดแทนมาแล้วเฮ็ดจังไดมีอันใดก็ยากอันนั้นแล้วเลี้ยงควายก็ได้ <laughs> มีควายก็ยากควายมีงัวก็ยากงัวคือว่านั่นล่ะเนาะครับเนาะก็จำเป็นละบืนไป ซ้ำฝนตกห่ำ ซ้ำได้ง่าย ก็เอาตัดอ้อย ตัดอ้อยก็เอามันยอดอ้อยนี่ละให้มัน ก็สิให้มันกินให้สมมักสมหมายหลายมันก็กินบ่ได้ละเนาะยอดอ้อยมันก็บ่หลาย ก็กินได้ซ้ำกินหาได้ซ้ำหานั่นละหามาให้มันก็ได้เอาลองมันก็เด้อ มันสิได้น้อยได้หลายซ้ำใดก็ได้อ้อยก็ ต้นงามต้นอันนี้ก็จังมียอดได้ต้นซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็บ่ค่อยมีเด้ส่วนมากเพิ่นก็อยากเผาอยากจูดเอานั่นล่ะหาลางเทื่อก็ไปพ้อแปลงของผู้อื่นเพิ่นตัดก็ไปหาเก็บเอาเก็บเอาเพิ่นก็ตัดก็บ่ตัดยอดยาวปานใดก็มีแต่ใบมันก็เก็บยาก คันของตัวก็ ตั้งตัดให้มันนี่ล่ะอ้อยก็ได้ <laughs> เฮ็ดยอดยาวๆให้มันได้กิน ก็กะว่าให้มันได้กินเยื่อกันไปแน่กับหญ้าเนาะครับเนาะเอา จังซั่นละมีอิหยังเอาอันนั้นละ เออก็พอดี ตัดอ้อยก็ เอาลำมันไปขาย <laughs> ปลายมันก็ ตัดเอาห้อนเอาเอาไว้ถ้าให้ควายกิน แต่ว่าคัน สิให้มันกินอิ่มเลยมันก็บ่อิ่มล่ะเนาะมันก็บ่ได้หลายปลายมันก็ได้ <laughs> อันมีอันบ่ปลายมันก็ได้แต่ว่าก็ดีกว่าบ่มีเนาะครับเนาะ <laughs> นี่จะได้ให้ควาย แล้วก็จังสิได้หาแนวอื่นเสริมอีกเอาเอาสิเอาไปให้มันก่อนบาดเนี่ย <laughs> พุ่นน่ะเดินหญ้า คันปกติแล้วยามฝนนี่มันสิเขียวหญ้า อันนี้แห้ง เอามาลำมันก็เล็มหญ้าแห้งก็โอ้ยมันก็เล็มไปจังซั่นล่ะว่า เอาเอายอดอ้อยให้มันกิน กิน อย่าสะกินเสียมันอิ่มเลยมันก็บ่อิ่มละ <laughs> ค่อยกินค่อยเป็นค่อยไปพุ่นน่ะ อีกวงยืนเบิดเทเลออยู่พุ่นน่ะ ฮะ ก็ได้เทละหอบมาให้มัน พนักงานตัดก็ตัดคือกัน <laughs> ตัดได้ส่ำใดก็หอบมาให้เท่านั้นเอามาลามไว้เดิน เดินหญ้านี่แห้งคันฝนตกหนักๆจักงวดนี่ก็โอ้ยสิไข้ดอกหญ้าก็สิได้เขียวได้ปงก็สิบ่ลำบากปานใด กันว่าเฟี้ยงว่าซั่นก็คือต่อบ่ทันได้ได้ <laughs> เอากินไปซะก่อน ซ้ำฮอดค่ำ เอากิน ให้แบกไงก็เท่าสิทธิใส่จักหน่อย เพราะว่าไอ้นั้นมันนุ่มอยู่ไอ้นี่ นางกวางนี่ตั้งท้องเดือนเมษายนนี่แหละสิออกคันกินอันนี้บ่อิ่มก็สิหาแนว มาเสริมให้อีกเด้อแต่ว่าว่าหญ้านั่นเศร้าคือต่อรถ จักสิได้หยังดอกมาเสริม เดี๋ยวก่อนให้หาเบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่งก่อน คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆซ้ำฝนตก พ่อหญ้าเขียว เนาะ <laughs> อืมเลี่ยมแห้งๆกันไปซะก่อน อ่าเดี๋ยวสิหาอาหารมาให้เสริม เป็นอย่างน้อเนาะ <laughs> หญ้าแห้งเลี่ยมไปซะก่อน กวางเลย <laughs> โอ้ยยามมื้อแลง มีหยังก็กินไปจั่งซั่นละ <laughs> บังก็เด้อหาแนวมือรุ่นก่อน หาแนวมาเสริมให้ดอก <laughs> โอ้อันนี้เสริมบ่ได้อันนี้ขึ้นหัวนกเขาแล้ว <laughs> ขึ้นหัวนกเขาแล้ว เสริมบ่ได้หาแนวเสริมก่อนโอ้ยต่วยก้นนี่เด้ต่วยก้น ต่วยก้น ฝานดีๆโอ้ยตั้งแต่กี้เลี้ยงเป็ดก็อันนี้แล้ว เยื่อคาอาหารไปนำ ฝานใส่เข่ง ต่วยก้นต้นกล้วย เบิดจากสวนบุแล้วเสียสิฮอด หญ้าปง เสียสิฮอดหญ้าปงสิเบิดจากสวนบุแล้วเอ้า เยื่อกันไปกินไปเรื่อยๆซะก่อนมีส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นล่ะ ครับก็ขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ร่ำรวยโชคหมานสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ขู่สู่คนนะครับพ่อใหญ่หวัดก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ